มีหนามมันปูบ่ได้นะนี่
เอาแหกดู จะได้เฮาเมือป่านะ กูสิไปนั่นคือกันนะ เฮากูสิไปเฮ็ดคือกันนะ การเกษตรมันมีแต่ไม้ขะยูง สวนสมไซ จื่อเด้อ ต้อง มีแต่ป่าไม้ขะยูงอยู่นาน้องแสง นาน้องบัวนี่นะ นามอไซค์นี่ ไม้ขะยูง ไม้ขะยูงนี่ เป็นป่าไม้ขะยูงพุ้นนะ ป๊าด บ่ธรรมดาเด้อ สมไซนี่ เพิ่นลักปลูกไม้ขะยูง จะสิเป็นเศรษฐีอยู่นานี่แหละ จะว่าเพิ่นมาเฮ็ดการเกษตรจังซี่แล้ว โอ้ จบมาแต่เวียดนาม 6 ปี จบการเกษตรนะ <laughs> จะพามาชมกบ นี่แม่นกบเพิ่นนี่นะ เต็มเลยนะ